คิดถึงองค์อัศนัยแล้วก็เดี๋ยวรอรอเจ้าภาพขอครับทุกคน คือในณตอนนี้เนี่ยถ้าเจ้าภาพไม่ได้ขอเนี่ยเราก็จะเสนอเรื่องที่ที่มัน สนุกใช่ไหม แล้วก็แต่ว่าจะไม่จะไม่จะไม่ได้เล่นเรื่องที่ซ้ำๆบ่อยๆอะไรเงี้ยครับผม ตอนนี้ถ้าลิเกมาครบ ลิเกมาครบเนี่ยก็จะเป็นเรื่องถ้านอกนอกจากดำรงก็จะเป็น ลูกชู้น้อยหนาอะไรเงี้ย สิบแปดวัดดงเสือเหลืองเจอกันครับผม <coughs> ลูกสาวกำนันเนี่ยนานๆจะเล่นทีนะครับเพราะว่าเอ่อ เพราะว่าเรื่องทำเรื่องนี้เนี่ยไว้ให้กับคณะพ่อสอนรักเพชรวิเชียรนานๆจะหยิบมาเล่นทีแต่ว่าถ้าจะพ่อให้พ่อสอนรักเขาเล่นบ่อยๆ ภูเก็ตหวานจนต้องหนีมาหาพี่เนทแล้วเขาไลฟ์สดกันเหรอ กระโดดมากระโดดไปกระโดดมาเนาะพี่เนทใช่ครับสถานที่มันมันกระโดดไปกระโดดมาแต่คือเราสู้ไหวอยู่แล้วเพชรต่างสีเนาะก็สนุกครับเดี๋ยวเพชรต่างสีก็ รอดูจังหวะครับน่าจะมีได้เล่นอีก <coughs> ไม่ค่ะอ๋อจ้ะ สิบสามสี่เจอกันที่ สิงห์บุรีได้ครับผมวัดวัดมุจลินนะใช่ อืม คิดถึงอยู่พระราสามล่างอืม อัศนัยเนาะอัศนัย ดูย้อนหลังไปก่อนนะทุกคน ทำไงจะได้ดูวังโปอีกหาเลยครับหางานแล้วก็ขอเรื่องวังโปเลยครับ แล้วใครจะเป็นไอ้ง้ออ่ะใครจะกล้าแต่งตัวดำทาหน้าดำ เหงามากอีกสองวันทุกคนอีกสองวันเจอกัน น่าใช่นะอีกสองวันเจอกัน โอ้โหให้ผมเป็นไอ้เงาะเลยงั้นไม่ไม่แทบไม่ต้องทาสีตัวเลยน้องเปรี้ยว พี่ไม่ต้องทาสีตัวเลยพี่พี่เป็นไอ้เงาะได้อยู่แล้ว <coughs> ยังไงก็รอเนาะยังไงก็รอ อยากเห็นเหมือนกันนะเคสลุงฟ้าเป็นเงาะ แล้วผมไม่ต้องทำอะไรเลยพี่นะผมไม่ต้องแต่งอะไรเลยปกติผมก็เป็นเงาะได้เลยอะ เออเผาวันที่หนึ่งครับคุณนายงเผาวันที่หนึ่งครับ ไปอยุธยาตอนนี้คุยแต่ถึงคณะรุ่งฟ้าบารมีโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วต้องขอบคุณทุกคนนะตอนนี้คือบางสถานที่ที่เราไม่เคยไปอ่ะ เราก็ได้รับความการต้อนรับแล้วก็ทุกวันนี้ก็คือ ทุกคนแบบว่า ทุกคนแบบให้การต้อนรับดีมากๆ สวัสดีครับ รอ ได้ไหมครับ ขอบคุณมากครับผม ไม่เที่ยวครับมางานศพคุณย่าครับ ยิ้มตามทำไมก่อน <laughs> อย่าเผลอยิ้มตามผมเข้านะ อ่ะทุกคนอยู่หน้าจอใช่ไหมตอนเนี้ย ทุกคนฟังผมนะฟังผมนะทุกคนอยู่หน้าจอใช่ไหม ทุกคนที่อยู่หน้าจอทำงี้นะทุกคนฟังผมนะหนึ่งสองสามทำตามผมนะทุกคนอยู่หน้าจอทำตามผมหนึ่งสองสามเอ้ายิ้ม อ่ะนี่ไงเผลอยิ้มละเผลอยิ้มละ <coughs> เรียบร้อย เสร็จ จบโดนยิ้มทุกคนยิ้มยิ้มตามแล้วงงกับตัวเองไหมว่าว่ายิ้มตามทำไม เห็นไหมเดี๋ยวเสร็จเรียบร้อย เรียบร้อย นั่นไงเต็มเครื่องเรียบร้อย <laughs> อ่าเห็นไหมเรียบร้อยยิ้มตามไปแล้ว อ๋อเรียบร้อย เรียบร้อยเสร็จโดน โดนเลยโดนตกแล้วเราที่กดร้อยทุกคน งงกับตัวเองเนี่ยยิ้มยิ้มทำไม <laughs> ได้แล้วเรียบร้อยเสียอาการกันบานเลยทีนี้อ้าวยิ้มตามกันกันจุกเลยทีนี้ <laughs> เอ็นดูจังเอ็นดูพี่น้ำยิ้มตามปะพี่น้ำได้ยิ้มตามไหม <laughs> เออเนี่ยมันเป็นแบบบางทีคนที่บอกว่าถ้าเราแบบไปแคะจมูกต่อหน้าใครสักคนหนึ่งคนนั้นก็จะก็จะหยิบมา มาแคะจมูกใช่ไหม มาแคะจมูกใช่ไหม แต่ถ้าสมมติว่าเราแคะขี้หูแล้วไอ้คนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเราก็จะแบบก็จะเริ่มอยากจะแบบเฮ้ยหูฉันมีอะไรหรือเปล่าทั้งที่เราไม่มีอะไรนะถ้าเราไปเห็นคนเขาทำอะไรก็อยากทำตามนี่มันคือจิตวิทยา สวัสดีครับ อย่าอาจถ้ายิ่งหาวเนี่ยมันเป็นกรณีที่ถ้าใครหาวก็ตามนะจะมีคนหาวตามแปลกเนาะ แยกนิ้งหน่องนะหายหายแยกนิ้งหน่องไง อย่าหาวนะเดี๋ยวขับรถกลับบ้านเดี๋ยวหลับ <laughs> เอาทุกคนไหนทุกคนไหนลองอีกสักอย่างดีกว่าเนี่ยทุกคนนี้ นั่นไงนั่นไงทำแล้วพี่น้ำทำแน่นอนนั่นไงเรียบร้อย เรียบร้อย <coughs> นั่นไงทำตากันบาเลยทีนี้ไปทำตากันบาเลยรู้เลยพวกเธอทำตากันหน้าดูแล้ว เรียบร้อยเลย รู้เลยพวกเธอทำตามฉันบาเลยจริงๆนั่นไงนั่นไง ใครเผลอทำยกมือ ใครเผลอทำตามยกมือ นั่นไง นั่นไง คนข้างๆเธอคงงงนะว่าทำตามทำไม <laughs> ตาม อ่ะทุกคนเดี๋ยวเอางี้นะครับ เดี๋ยวนะจะต้องขอลงไลฟ์ก่อน แล้วเดี๋ยวคืนนี้เนี่ย ประมาณสักสามทุ่มไม่เกินนะ เพราะว่าเดี๋ยวเสร็จจากงานงานศพเนี่ย ประมาณสักสักสามทุ่มแล้วเดี๋ยวจะมาไลฟ์กันใหม่แล้วเดี๋ยวมานั่งคุยกันที่บ้านนะครับ คันข้างๆเขามองแล้วว่าทำอะไรอยู่คนเดียว <laughs> นะครับผมยังไงเดี๋ยวบอกนะครับ นะครับ เดี๋ยวคืนนี้มาคุยกันนะ เดี๋ยวนะถึงบ้านแล้วเดี๋ยวนะจะไลฟ์ใหม่นะครับ เดี๋ยวเข้าไปในงานศพก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ เดี๋ยวคืนนี้เจอกันนะ